เออเนาะเออเปิดประตูบ่
นั่งนอนในตูบแล้ว
ยังบอกใครบ่เนาะ บอกใคร
ขาไปน่ะมันสินเขียนเอิกเพตุ้มเตเสอยู่ไอ้หนอดมันสิรอดอยู่บ่เดี๋ยวนางโทรกลับมา เป็นแนวใดเฮ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพอกันในคลิปเนาะ
ฮะ ยังเมื่อยอยู่
หัว
ห่วย
จะบ่เป็น
ไปหาหมออีกบ่
ไปอีกบ่ไปอีกบ่ให้เมียไอ้แหล่ไปเผาไปอีกบ่สิพาไปนี่
มือใหญ่มือใหญ่
บ่แหละ เปิดเสียงอยู่
ทำเป็นเป็ดด้วย
เบิดเงินเลยให้เขาผากให้ตี
เอา
ป้าให้ตัวเองตายบ่
ให้ลูกผ่าให้อีกตีคันยังเมื่อยก็ได้
โทรให้เขาผากมาให้ตี
เงินฟ้า ฟ้าจ้ะ
พอจีนอนเจ็บนอนเมื่อยอยู่หะบ่
ยังถ่ายอยู่บ่
ฟ้า ฟ้า
โอ้
มันคือยังบ่หยุดวะ
ตอนเช้ามาในซองเถื่ออะไรห้องเธอบอกกินข้าวกินแน่ข้าวเจ้านะข้าวเจ้าต้องเอาไปให้นะ
เขา
มากินน้ำกูเนี่ยจังไปหาหมอมา
ถ้าก็ขึ้นแต่ดำหน้าได้นี่
ถ่ายขึ้นนี่ก็สามสี่เทื่อ
อีหยังอันนี้ชู ไก่ตายบ่จอง
อย่างนี้
มากินข้าวน้ำกูเนี่ยจังไปหาหมอ
อือ
อีแม่ว่ามากินข้าวยังไปหาหมอ
ยังเมื่อยยังมึนอยู่
ความดันบ่ลงนะฮะตั้งทรง
ลงสิบกว่าเมื่อวานเหลือร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกว่าความดันวาน
เนี่ยก็ขึ้นเพราะหัวนี่ปวด
ฮะมันบ่ลง
มาโลกมาโลกมากินข้าวน้ำกูเนี่ยจังไปหาหมอ
อืม อีดำมันยังบ่ได้ขี่เลยถอดสโลม
อีแม่ผัดหยุดเลยได้
ถอดสโลมสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี่
มันยังบิดมาเนี่ยสิเตรียมไปเข้าห้องน้ำ
หาแล้ว
ขี้อันท้ายนะเทือละลายอยู่
ไปแล้วขอว่าไปของน้
อ่าโหถอดก็อ่ะเห็นกูพาไปเข้าห้องน้ำในบ้านหมอแล้วก็เสียงจากจากคนขี่นะ
กูก็ตอนพิษก็อ่ะอันนี้นะยามาเบิ่งดูบวกมาคือกันกับยานี่ดู
เบิ่งหาคัน
เอายาอีแม่ไปให้เรากินแหละ
คันมันอันนั้นก็สิแล่นนับยาเจดำเหลือจากหกหมอนี่ เจดำก็เบิดตั้งหาร้อยวานนี่เจน่ะแดงเบิดหาร้อยกว่า
ไอ้ดวงจัดให้อีแม่มากินสุดอยู่คืนนี่น่ะ
นี่กิน
นี่อันเดียวกันตัวนี้
ทีละซองนี่
ตัวนี้บ่มีบ่
คือกันนี้ นี่นี่
สีชมพูน่ะหยำกินโลด
อันก็คือกันกับแอนตาซินอันนี้
ตัวนี้ดีอันนั้นนะนี่นะ
กินมันนะ
ตัวนี้ดีท้องนะ
จิกดีจังเลยเราจัดให้เฮ้
เออดีท้องนั่นแหละเออดวงเอาให้น่ะ
เออเออตัวนี้มีแล้วนี่
อืมเอาเอาไปให้มันกิน
ตัวมีกับบ่ไปเล่าเอาตัวบ่มีนั่นไป
อันนี้เอาเวียนกิน ยายืดท้องอันนี้กินจักเม็ดนี่
เทือละซองอันนั้นน่ะสีชมพูน่ะให้เราหยำกิน
เทื่อละซอง
ก่อนอาหารหรือหลังอาหารนี่ ให้มันกินแล้วแหละเนาะ
อืม
โอ้ยแต่เรากินข้าวจะค่ำเลยเรากินก่อนก่อนบ่ลัง
ตัวนี้จักเม็ดจ้ะ
สอง มันคือการก็กินแอนตาแอนตาซินนี่อันนี้นะ
ลงท้องร้ายจะน้อยกับตาย
อืมยังไม่สะอาดนะสู
อืม
มึงมึงน่ะเศร้าเลยบ่เฮ้ย
หนูบ่ได้ถ่าย
บ่ได้โอกได้เอกเลย
อืม
เออตื่นเช้ามากกับพานาขี
เออของกูกินข้าวเมื่อคืนนี่ก่อน
ให้ใช้แดกท่าไปอีก
เออ
ขึ้นมาก็อีแค่กับไปตาข้าวเจ้านะแม่บักเทนน้องมาให้เสร็จ จะน้ำตาลแล้วก็มานั่งกิน
ท่านบอกไปหาหมอแล้วมาลกก้านี่
อืมบ่ไปหาหมอแล้วก็มาโลกะให้ดำนี่
จูงมางัวนั่นล้มในไสแล้วก็ให้งัวดึงลูก
บ่ใครเอาสายยาง สิมาดูดน้ำบ่
ขนาดว่าเมื่อเช้าแย้มยังยางมันง่วง
ขึ้นจากดำหน้าพี่น้องเอ้ยมาส่งรถเข็นเจดำแล้วก็มาถามข่าวเลย ไปน้องแคทโทรหาเจน่ะแดง
เมื่อยเมื่อยแล้วขี่บ่หยุดเนาะ
เสียยาไปให้เพิ่นก่อนอันนี้ปลาลุงนะลูก
มันสิตายห่าผู้แล้ว
ละ เอาไปดิปลาลุง โอ้
โทรมาทางกันสวัสดีป่าลุงได้บักไก่
อ้าว มึงดูตื่นมาสามสี่เถื่อ พอสามสิบสี่สิบพอสามสิบกว่าแล้วด่าขี่อ่ะ
มันขี่บ่หยุด ยาบ่หยุด
ยังบ่หยุด
บ่คันอยู่คันอยู่น้ำหมอก็สิเพิ่มสโลมให้อีก
แม่น
มันขี่บ่หยุด
ดีนะบ่
ลงแล้วลงไปหาไอ้ดวง
อืมดี
บ่มีเงินก็บอกลาลาเซ็นไว้บ่แล้ว
ดีนะบ่หากไว้ได้สิไปถามเธอคันเธอสิไปก็สิพาไปคันบ่ไป
ลงไปหาไอ้ดวงนี่ลงไปอยู่น้ำไอ้ดวงหมองมันใกล้
คันเธอบ่ไปแล้วก็ เธอบ่ไปป้าเธอนอนเจ็บอยู่ผู้เดียวหั่นนะ
บ่แล้วก็บอกเธอว่าแต่ให้เขาผากมาให้น้ำลัง
อืม
หมองมันใกล้
ไปผัดเบิดเถื่อหาหกร้อยเฮ้ย
เอายางมามัดเอายางมามัด เราก็บ่มีเงินก็บ่ตีแล้วแหละ
อืมเรื่องเงินโลกะก็
เงินโลกาดำหน้าก็เบิดเลย
เบิด ทางเมื่อวานนี่เอื้อยทางกำแพงเพชรนะให้หาร้อยวานนี่นะ
อืมหายแล้ว
อืม ให้หาร้อยเลยพอดีนะกับขาไปหาหมอวานนี่นะมื้อนี้ละสิบ่มี
แต่เงินโลกาดำหน้านางนางก็ซื้อแนวอยู่เนาะกินกินเหรอเนาะ
อืม โอ้โห
อยู่ผู้เดียวเฮ้ย
ผู้เดียวบ่ได้ไปหาหยัง มึงเฮ็ดกินหยังดำ ลงไปดำหน้าขอนให้ฮะก็ขึ้นนี่นะแล้วเรียบร้อยซ้ำหน้าเรียบร้อย
ดังซีนน้ำพ่อใหญ่โพ
บ่อยากดอก
เห็ดนะ
แม่ไปไหน
มังมังถาวซิมอยู่ ไป
ก็ไปนอน
ไปตลาดไปคือบ่เห็นได้หยังมากิน ได้แต่ผักข้าวผัดนี่ อืม งั้นไปหาเจ๊ยาแดงก่อน มันสิตายอยู่บ่จังเอา เดี๋ยวจี้มันจะไปแจ้งร้ายอยู่
ไม่มันขี่บ่หยุด มันกว่ามันยังเที่ยวขี่อยู่
มันก็
มันสิตายย้อนตัวมันขี่บ่หยุดนี่แหล้ว
จะโล่มกับเธอเมื่อยแห้งบ่เบิดจักเทื่อ ยังประมาณขวดเอ็มร้อยหนึ่งล่ะโทรให้
บ่ได้แซงพี่น้องมันมันถ่ายบ่หยุดเจน่ะแดงน่ะมันยังถ่ายอยู่เดียวนี่
อืม อืม
สองมื้อเลยเด้
อืม พอสามสิบกว่าเทื่อแล้วปะจ๊ะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยช็อตมาเนี่ย หมอน่ะบ่ได้อยากให้มาเรื่องของเรื่องน่ะไผสิอยู่นำเธอไผสิเผา
เดี๋ยวนี้นั่นแหละเราจึงอยากมา
มีอยู่เอื้อน้อง เอฟ ซี ถามว่าเอื้อน้องเขาบ่มีบ่มีอยู่เอื้อน้องแต่เขาก็อยู่ครอบครัวไผครัวมันก็เพื่อสิได้มาหากันยามพะยามไร่ยามนาหั่นน่ะ
ยามหน้าเนาะ
ก็มีอยู่เอื้อน้องนั่นพี่น้องทางแม่
ลูกก็มีสามคน
ลูกก็มีสามก็ไปไทยเบิดแล้ว
เขาไปทำงานเบิด
น้องน่ะก็อยู่กรุงเทพเบิดสองเบิดสามผู้หนึ่งก็ไปเอาเมียอยู่นำเมีย
พี่น้องก็ยามให้ยามหน้า
ผู้หนึ่งก็ไปเอาผัวอยู่นำผัวอยู่บ้านผู้
ไก่จะไปต่อด้วยนะไก่ไก่
เคยผู้ไทยผู้
ไก่จะไปต่อนะ
โอ้แม่นบ้านนาวาบ้านนาวาเนาะเฮ้ยผัวเกี่ยงเนาะบ้านอันเคยหลาผู้แต่เป็นคนละที่แล้วได้เลือแต่พี่น้องทั้งแม่นะอยู่นำปูใกล้เห็นเด้เพื่อนเฮี้ยงเพิ่นนั่นแหละก็อันนั้นก็แม่โซ่อันนั้นก็ได้
มันก็บ่มีไผ
อืมมันก็บ่มีไผแล้วผู้นึอยู่นาการก็มีเด้เนาะเฮ้ยอยู่บ้านป่าเนาะมีก็ยามไร่ยามนาแนวนี้แหละ
เซาล่ากับเอื้อยอันน่ะก็ไปผ่าตา
น่ะพี่น้อง
ทางไหนก็เอื้อยเล่นบ่รู้
พี่น้อง <laughs> แล่น
เอื้อยเล่น
พี่น้องทางนั้นก็ไปผ่าตาเชียวนะจ๊ะตาเพิ่นเป็นหยังก่อนเนื้องอก
แบกมุกครับ
ไปผ่าอยู่เวียงจันทน์พู้น
เรือนั่นแหละ
ไปพี่น้องไปหาเบิ่งเจน่ะแดงก่อนจังสิเมื่อกินข้าวจังสิกินกันยังกูก็ได้หาก็ขึ้นแล้วก็มาโลดนี่น่ะซ้ำหน้าเรียบร้อยตะกร้าตาน่ะก็บ่ได้ดำเอาเฮ้ย
เอาพันมันไปกันเด้อ
กะยังลาย
เอาไม่
คันโฮมกันน่ะเครื่องตาอีว่าผบ่เอาว่านี่น่ะมาลกเบิ่งกำหนึ่งแล้วปะตะปะกะไว้กำหนึ่งนะขางคันธนาฮะ
ป้าว่าแล้วป้า
พอกแทกว่านพุ้ยใช้ได้ตัวมันขาดนะมันกำลังสิขึ้นหาว่าไอ้น้องบ่พ่อกันเข้ามาเอาอย่าเฮ็ดไปไปลูกไปเดี๋ยวสิลงไปส่งอีร้อยก่อนบ่อยากเอาอีร้อยไปนำฮะ
อี
สิเมื่อละผัดคนงานเจน่ะแดงมาใส่ด้วยหะจองคือขากแท้เอามาแต่ใส่อันน่ะเออ
สั่งเอาแล้ววะ
อันแหละมาเฮ็ดขากแท้บาทในซัมพ่อมึงดูพี่น้องคนงานเจน่ะแดงอะเจนเจดำพี่น้องเฮ็ดไปแล้ว
เฮ้ยแม่ประคอได้จ้ะเฮ้ย
อืมลกมันเบิดได้เอื้อยตาหนึ่งมื้อนี้นะ
จังหวะเนี่ย
โอ้ยกล้าลกม่วนก็ได้
ลงไปลกเบิ่งขั้นมันบ่อนั่นจังให้พวกบังคับดูน้ำให้
บ่ บ่มีน้ำแต่ว่า
อือหากเฮาว่าโลกแห้งนะดีดีที่สุดเฮาอ่ะ
มีแต่มีแต่เอาลงไปแส่เอา
เออ
ไม่ใช่คนเดียว
ลกแห้งอันนี้นี่ก้นน้องนี่
ใช่
โอ้ยตะกร้านะก้นน้องนี่เฮ้ยกูยังเห็ดกิน
อืม ไปไปน้องไปหาเจน่ะแดงก่อนเห็นมาเบิ่งคนงานเจดำเจจักคนเฮาก็แล่นหันแล่นนี่ป้านมาเวาะโพดโพเมื่อคืนนี่ก็กลับไปกลับมาป้านมาเวาะหน้าก็อยากดำพอหน้าก็จนบ่ได้ดำซะหายหนึ่งปลาซ้ำ <laughs> เป็นอะไรเดียวนี่นะคันว่ามันบ่ไข้แล้วก็อันนี้ใส่หัวนิบใส่กีบคันมันบ่ไข้แล้วก็สิพาไปหาหมอแล้วก็โทรให้เขาไปเผามันยังเป็นอะไร
เอาห้องน้ำ
ขี่ก็ยังบ่หยุดเมื่อยก็ยังเมื่อยอยู่แห่งก็นักกว่าเมื่อวานนี่ติเดียวนี่บ่ไปบ่ซะนะบ่สินอนอยู่นี่ กินในข้าวเจ้านะฉีดน้ำปลานะใส่หรือเอาใส่น้ำตาลนะอีดำมันกินข้าวนะมันละหยุดขี้มันนะมันกินข้าวเจ้าเมื่อคืนนี่
กินเลยเด้เขาเจ้านะ
กินแล้ว อ้าวยานี่ ยาของอีดำกินนี่ ไอ้ใส่ละน้ำนะ อ่ะลูกมากิน
กินแล้วว่าหาคือสิกินอีก
กินโหลดมันยาคนละแบบ ตัวนี้ยำกินสองเม็ดตัวนี้ก็สองเม็ด กินน้ำกินน้ำฮ้อน
เสียบน้ำห้อนกิน อืม
กินกับยาน่ะนะ
อืม กินกับยาเลย
คือแดงน้ำฮ้อนอหยังคือแดง
ก็ยานางแดง
เออเอออืมอืม
โอ้โหไปท้อง
ป้าเฮ้ยคนงานเฮ้ย
เอาไปทางไหน
มันน้องสนุนะเฮ้ย กินเบิดบ่ล่ะข้าวในถ้วยนะ
อืม
อืม อืมอืมอืมหั่งเบิ่ง ตัวนี้หยำอย่ากินอย่ากินกับน้ำมีตัวนี้กินกับน้ำตัวนี้สองเม็ดนี่หยำมันคือแอนตาซินเนี่ยเออตัวนี้กินกับน้ำตัวแพงนี่ สองเม็ด ตัวในมือเจ้าน่ะหยำ
โอ้ย มีหอนแห้งสิจีส่งยาสูบยาด้วย
บ่คันขี้หยุดแล้วก็อันนั้น ก็สิไข้ดอก ยาความดันน่ะกินแล้วบ่
มัน กินอยู่
สิไปเพิ่นเบิดเงินเทื่อละเกือบพันเกือบพันหัว ก็ให้เขาผากมาให้บอกหมอเซ็นเวียนบ่มีก็ได้ มันสิมานอนเจ็บนอนเป็นอยู่ผู้เดียว
ไม้เบิดหอยดำเลยสะ
ยำกินตัวสองเม็ดนะ
เอามาของมันเบิดมันมันได้สะ
มันเช้าแหละขี้มันก็บ่ได้ขี้ตั้งแต่ถอดสโลมสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี่
มาสรุปจนบ่เบิด
เมื่อยมันก็มันบ่ได้เมื่อยเนาะมันมีแต่ขี้สิบกว่าเทื่อเท่านั้นมันก็ใส่สโลมแล้วก็หยุดเลย
เจ้าสอกตลอด
อืม เนื้อดำหน้าขึ้นแล้วก็แล่นไปส่งล้อเข็นอีดำไปถามข่าวแล้วก็มานี่ฮักก็ขึ้นนะดำหน้านะ
แล้วแล้ว
แล้วเด็กก็ยังว่ายังให้หนึ่ง ปัดก้าเต็มตาอยู่นั่นแหละ มาเด้อพี่น้องเฮือนเฮากะหั่น นั่น
ทางเบิ่งคันมันบ่ไข้อย่างสิโทรบอก
อืม นอนพักผ่อนกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน กินข้าวเลยเด้สิบ่ไข้บ่
งอนก็คือบ่ไอ้งอน
จะเอามือเน็กเด้อเจ้าอย่าบีบเน็กเอานี่มือเจ้านี่เน็กลงไปนี่แหละเน็กลงบอกมันเจ็บอย่าบีบเน็กแล้วก็เน็กแล้วก็วางแนวนี้ เน็กเอาเอาตัวมือเน็กเอา
ขึ้นไปปีกับตัวนี้ก็มันสิอยู่
โอ้มีแต่แนวโฮมแต่มันสะอาด ลูกก็สิบ่ได้มาซะบอกคันมันบ่เซา มาเหมือนมันง่ายเด้อค่ะเบิดเงินเป็นเท่าใดเพิ่นสิฮอดอีกหุบลูกผูกมามาอีก <laughs>
เปิดจีดอกคันมือ
ง่าย
หมื่นปลาย สี่คน
อืม เขาเฮ็ดงานหยังเกาะ
ขีดยางอัศกลนี่
อยู่สกล อืม ลูกสาวลูกเขยลูกชายหลานชายอยู่หั่นน่ะ เขาอีซ้อนอยู่ไสซะ
โอเคละ
อยู่โคราชพี่น้องน้องสาวก็ได้ มาคอนได้ซะอยู่ไส
ก้อนก็อยู่โคราช
โพ มีแต่อยู่ไทยเบิดผู้หนึ่งก็อยู่บ้านเมีย อีกผู้หนึ่งก็อยู่บ้านผัว มาพังเบิ่งสิอันนั้นมาแล่นมาจอบอีกตอนเที่ยงคันบ่มาจอบสิโทรถามให้แค่นละโทรคนหาเพชรก็บ่พอ สิลงไปส่องเบิ่งอีดำหั้นแหละเพิ่นได้คนงานได้เฮ้ยโลกา เอื้อพี่กับแม่ขอด
เออ
อืมเจ๊ตวนนั่นน่ะก็ดำมื้อนี้นะจักหาสิไปทางใดมื้อนี้นะสิเป็นหมาบ่อะไรยังว่าโพดโพดตะล่อนตะล่อนกลับไปกลับมาอยู่ คันแล้วแล้วก็บ่ได้นั่งคันเอื้อน้องบ่แล้วแล้วก็ได้ ไปก็เฮ็ดซ้ำไปเฮ็ดซ้ำเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องไปซอยกับน้องหั้นแหละซ้ำเฮาไปหั้นแหละตามกระเยิม
คันได้สิโทรหาดอก
อืม บ่เป็นหยังล่ะว่าเนาะฮู้ฮู้ต้นโตอยู่แต่ว่า
อืม
แค่มันมีแต่ว่าเมื่อยซื่อๆ
เมื่อยครับทำเมื่อยต่างเก่าว่านี่เด้
อืม
เมื่อยเลยอยากมือโก เช้าจนลุกคอยบีดคอยบีดตอนเช้า
ป่านนี้ยังบ่อยากไปหาหมอไปบ่ซั้นลงหากระดวง
อืม ไป
อืมบ่ไปพอ เมียไอ้แหละก็บ่ได้มาเลยบ่จะโทรหานะ
รอข้างหน้า
เออพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน